พี่ท่านผู้ชมอยู่กับผมนะ map ยกน้ำหนักอันนี้คือเป็น map ที่คนไทยสร้างนะอันนี้คือถ้าใครไม่รู้ถ้าจะไม่ผิดไอ้ map นี้จะเป็นคนสร้างเดียวกันกับ SPTS e l e เกมนี้เขาสร้างก่อนไอ้ตัว SPTS e l e นะใช่ แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าของไอ้ที่มันเป็น Super Power Training หรือไอ้เกมนี้มันใครสร้างก่อน ไม่ map ไหนสร้างก่อน นี่คือผมไม่แน่ใจนะ นี่คือผมเล่นมาแต่แบบ โคตร โอ้ยผมเพิ่งกินโอ้ย อันนี้คือผมเพิ่งกินเสร็จนะ แล้วก็มาอัดคลิป ใช่ แล้วผมเล่นเกมนี้นานแล้ว ต่อไป 18.5 QA ฮะ Rebirth ต้องใช้ 5 ทุกคนดูมาบอกนะ C1B ทุกคนถามทำไมยกเร็วผมเติม game pass เป็นไอ้ที่ ยกคูณ ยกความเร็วคูณ2นะดีกว่าบางคนอีกที่ pay to win มากกว่าผมอย่างเช่นแบบแม่งยกทีเดียวแบบยังไงอะเติมแบบคูณ2กล้ามความเร็วแล้วก็ เติมทุกอย่างอะปรับไซส์มันก็เติมได้นะแบบ คือถ้าไซส์ใหญ่เกินมันโดนฆ่าได้ไงคือโคตรแย่อะ แล้วคือไอตัวเกมนี้มันจะมีแบบระบบฆ่ามอน monster นะเนี่ยเป็นไอตัวหาเนี่ย คือแบบถ้าคุณผู้ชมฆ่าตัวนี้มันจะมี rate drop เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมฆ่าตัวนี้ใช่ไหมมันจะมี rate drop อยู่ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า rate drop มันกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วอันที่สองนี้คืออยู่ไอ้ตรงกลางไอ้ห่านี้นะ นี่เป็นแบบใช้พลังดวงอาทิตย์ว่างั้น นี่คือผมฆ่าหมดเลยนะเพราะ damage ผมล่อไป QI แล้ว ยกเว้นไอ้อันนู่นอ่ะไอ้อันสีม่วงๆอันนี้ผมยังไหวอยู่ อันนี้โอกาส 1% มั้งจะไม่ผิดอ่ะคือโคตรสุดยอดมาก ใช่นี่คือโดนสะท้อนเลยนะถ้าแบบไปตีมันอ่ะ จะไม่ผิดมั้งมันจะมีให้ดู นี่ไงโอกาส 5% มั้งจะไม่ผิดอ่ะ เนี่ยมันจะดูได้อันต่อไป 2% very good บอกเลยว่าโคตรยาก มา อันนี้บอกเลยโดนสะท้อนทีเดียว ตาย เนี่ยโดนสะท้อน300 QA เอ้ย QI ทุกคนดูทีเดียวอ่ะ โอ้ยเย่เลย ให้คือผมสามารถอันนี้คือผมสามารถฆ่าคน แถวนี้ได้นะทุกคนดูนะ จุ่ม อ้าว ว้าว เสกเอฟเฟกต์ มากระทืบ ฆ่าไม่ได้วะคนอยู่ในไอ้ที่เซลอะ เยี่ยมไปเลยเพื่อนทักลงกลุ่มโคตรแย่ เกมนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละแต่ ไอเกมนี้มันเป็นเกมใส่ FK ทุกคนดูมันบวก 41B แล้วเมื่อไหร่มันจะ 5QI เอ้ย QA ทุกคนดู อันนี้มันเป็น โอ้ชิต ทุกคนดูราคา แล้วนี้เป็น transform หาก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ อ๋อ มันจะได้ buff มา โอ้ ได้ buff มาฟรีวะถือว่า epic อยู่ เฮ้ยด้านล่างนี้มีอะไรวะ คือผมไม่อยากขายอ่ะ ปกติขายแล้วมันจะขายนะ อันนี้คือผมไปปรับ เนี่ย มันจะมีขายกล้ามเนื้อ ไปเปิดก็ได้นะ ถ้าเปิดจะเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยว ตัวดูนะ ชุบ โอ้ คือตอนนี้คือผมตัวโคตรเล็กอะ เนี่ย คือยังไงอะแบบกากกันเลยทีเดียว เนี่ยคือเกมนี้มันต้องแบบ AFK แบบ โคตรเยอะ AFK เป็นวันอะ เอาง่ายคือผมขี้เกียจ <laughs> damage เป็น QI แล้วอะ QA QA damage ยังเป็น QA อยู่เลย มันไอตัวถ้าผู้ชม rebirth ใช่ไหมมันจะมีเอฟเฟกต์ของแต่ละอัน วิต่อไป คูณแบบ มีคูณ speed ด้วยนะ ใช่ นี่คือผม rebirth 6ต่อไป7แล้ว บอกเลยยาก เกมนี้คือผมไม่เติมนะ เติมแค่บวก2แค่นี้แหละ ทุกคนดูราคาแบบแพงมาก ผมไม่มีตังค์ไง คือช่วงนี้ผมได้เล่น SPS S เพราะว่าขี้เกียจ AFK คือแบบมันไม่ใช่ AFK ง่ายๆนะไอ้ SPS S อ่ะ ใช่ใช่ใช่ คือมันแบบ <laughs> พระเจ้ามาก แล้วคือผมโคตรเกลียดไอ้พวกเติม SPS เลย คือมันโคตรแย่ ใช่ โหอันนี้คือผมข้ามไหมเนี่ย <laughs> โหข้ามแบบสุดยอดมาก อันต่อไปราคาแบบสุดยอดมากใช่ ถ้าผม rebirth ต่อไปใช่ไหม ตอนนี้ผมคูณ 3,000 อยู่ ต่อไปก็ 19,000 เอ๊ะ 3 1 3 3 6 3 9 3 4 2 3 5 3 6 18 เท่ากับผมจะบวกประมาณ4คูณ6เท่าไหร่ 6 1 6 3 3 8 6 4 24 โอ้โห224 B เองอะถือว่าน้อยนะ น้อยมากบอกเลย ไอเกมนี้เป็นเกมใส่ AFK แล้วอย่าลืมนะผม AFK เนี้ยแล้วโดนฆ่าตลอดเลย ยังไม่ถึง1 QA อะตายนะฮะ เพราะอะไรก็ไม่รู้ แล้วบางครั้งแบบโดนคนฆ่า เอาคือผมต้องเติมไอ้เนี่ยอะไรวะ อันนี้ต้องจะเป็นเนี่ยไอ้หันเนี่ย มันราคา399นะเว้ย150 บาท คือแบบ คนไทยแบบ I want รวย <laughs> คือแบบผมไม่มีตังค์เติมเกมไงคือแบบก็จะเติมได้แต่ละบาทคือ เก็บเงินอะออม ผมเก็บเงินแล้วเติมเกมไม่ได้นะ คือต้องแบบ เหลือเงินในบัญชีด้วยแบบเติมอย่างเดียวไม่ได้เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันแบบ เพื่อนขอวอ50แล้วก็ให้ที่โรงเรียน70เงี้ยถือว่า epic อยู่แบบ แต่เพื่อนต้องมีเงินนะแบบ ยังไงคือผมโอนให้เพื่อนไม่ได้นะ โอนให้เพื่อนเลยไม่ได้แบบเพื่อนอยู่บ้านผมก็อยู่บ้านเงี้ยคือต้องอยู่ที่โรงเรียนทั้งคู่อะ ต้องมีเงินก่อนผมถึงจะโอนให้ ไม่ใช่เพื่อนผมดูคลิปนี้จะโปรดอย่า <laughs> จะโปรดนะอย่า คือแบบไอ้เกมเนี้ยทุกคนดูของแต่ละอย่างราคา แบบน่านับถือมาก คือแบบถ้าคุณไม่เติมนี่สุดยอดมากบอกเลย คือผมยอมใจคุณจริงๆ เพราะเกมยังมาเล่นโคตรพ่อโคตรแม่ยากเลย หรือถ้าท่านผู้ชมอ่ะขี้เกียจเล่นใช่ไหมท่านผู้ชมต้องรออีเวนต์มาพอจะให้คูณ2อะไรก็ได้ แต่จะไม่ผิดมันจะไม่มีคูณ2 speed นะจะมาจะบวกกล้ามคูณ2 coin วันเด็กน้องผมโทรมา เฮ้ย เดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมขอ bye bye ก่อนน้องผมโทรมา